Nerf สุด Skye flash ไม่รี และหลอกแฟดไม่ได้อีกแล้ว โดย Guiding Light ของ Skye จะถูก nerf ใน patch 8.01 ซึ่งจะเข้าในวันที่ 24 มกราเนื่องจากหากเทียบในตำแหน่ง Initiator แล้ว ตัวที่ใครก็มักจะเลือกเป็นอันดับแรกๆ ก็คือ Skye นั่นเอง จากการที่สามารถใช้ Guiding Light ในการหาตำแหน่งศัตรูเพื่อเล่นกับเพื่อน หรือจะใช้แฟดและเข้า site คนเดียวก็ได้ เพื่อทำให้ agent flash ตัวอื่นๆ ได้เฉิดฉายบ้าง Guiding Light จึงจะถูก nerf ด้วยการที่จะไม่มีชาร์จเพื่อใช้ซ้ำได้แล้วทำให้ต้องคิดมากขึ้นก่อนที่จะใช้ และไม่สามารถปล่อยแฟดหลอกได้อีกแล้ว จากแต่ก่อนที่สามารถปล่อยให้ Guiding Light หมดเวลาลง เพื่อเป็นการหลอกว่าจะแฟดได้ แต่ใน patch ใหม่ หากปล่อยให้ Guiding Light หมดเวลาลง ก็จะเป็นแฟดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย ในขณะที่ ISO โดน buff ชนิดที่ว่าต้องมีคนเลิกจับ Reyna มาเล่นตัวนี้บ้างแล้วแหละ ด้วยการที่ท่า Double Tap ลูกแก้วที่จะขึ้นมาหลังจากที่เก็บศัตรูได้ จะมีระยะเวลาเพิ่มขึ้นจาก 2 วิเป็น 3 วิทำให้มีเวลาในการยิงมากขึ้น พร้อมเพิ่มระยะเวลาของเกราะ Double Tap โดยจะอยู่นานขึ้นจาก 15 วิเป็น 20 วิ เพื่อทำให้มีเวลาในการหาศัตรูหรือว่าเข้าทำ site มากขึ้น และสุดท้ายใครที่ชอบบูลลี่ว่าเกราะของ ISO นั้นอ้วน patch ใหม่ตัวเกราะจะเล็กลงด้วย จาก 120 เหลือเพียง 100 หรือขนาดลดลงไปเกือบ 17%โดยอันนี้ทาง Riot ให้เหตุผลว่า เพื่อทำให้ ISO ถูกเห็นได้ยากขึ้น เวลาที่เล่นตามมุมต่างๆ ในขณะที่มีเกราะ และลดราคาของสกิลปล่อยโล่หรือว่า Contingency จาก 250 เหลือเพียง 200 เท่านั้น สุดท้ายที่ Raze ที่สกิล Blast Pack จะถูก nerf เล็กน้อย โดยขณะที่ Raze ใช้สกิล Blast Pack เพื่อเหาะกลางอากาศ ก็จะเกิดเสียงฟิว
Satchel out.
โดยจะ nerf ให้เสียงนี้ดังยิ่งขึ้น เนื่องจาก Riot มองว่าเวลาที่ Raze ใช้ Blast Pack เหาะเข้า site ในจังหวะที่มีการใช้สกิลนัวๆกันอยู่ เสียงเหาะของ Raze ค่อนข้างเบาไปหน่อย และทำให้ถูกเสียงของสกิลอื่นกลบเอาได้ ซึ่งก็จะทำให้จับทิศทางของ Raze ได้ค่อนข้างยาก จึงจะทำการให้เสียงนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น แถมอีกนิดคือด่าน Breach ที่ตัดสินใจปรับในส่วนของโถง A Hall ให้กลับมาเชื่อมต่อเดินถึงกันได้อีกครั้งแล้ว แน่นอนว่าก็จะทำให้ด่านนี้กลับมากันได้ยากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย